ขอสวัสดีนะครับทุกท่านครับเป็นทางการนะครับ ก็เบื้องต้นก็เป็นเรื่อง ธรรมเนียมนะครับก็คือว่าแนะนำตัวนะครับหลายๆท่านก็ยังไม่ทราบว่าผม ชื่ออะไรยังไงนะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรในเบื้องต้นเกี่ยวกับ PRM นะครับ ก็คือชื่อจริงๆผมก็คือ ชื่อกิตติ์ธเนศ โภคินบุญพิศุทธิ์นะครับเป็นคนพื้นเพคนชาวอีสานนะครับเป็นคนจังหวัดเลยอำเภอวังสะพุงนะครับ จังหวัดอำเภอที่มีขายลอตเตอรี่เยอะๆครับ <laughs> นั่นแหละบ้านเกิดของผมนะครับ แล้วก็มี จริงๆแล้วครับผมมีโอกาสได้ไป บวชเรียนอยู่สำนักวัดป่านะครับแล้วก็มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องธรรมะเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องปกติของคนไปบวชเนาะนะครับแล้วก็เป็นคน <coughs> แล้วก็ผ่านการทำงานผ่านการเรียนรู้ตามภาษาของคนทั่วๆไปนะครับทีนี้ รวบรัดเข้ามาเลยครับนะครับก็คือว่าผมรู้จัก PRM ได้อย่างไรนะครับณเวลานั้นนะครับ ถ้าทุกคนจำได้นะครับปีพ.ศ. 2554 ใช่ไหมครับปีที่น้ำท่วมใหญ่ทั้งกรุงเทพนะครับเกือบประเทศไทยได้ก็ได้นะครับณเวลานั้นนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ถือว่า กำลังเริ่มประสบความสำเร็จในอาชีพของตัวเองนะครับแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบ นะครับจากน้ำท่วมณเวลานั้นก็เลยไม่รู้จะไปไหน ก็เลยหาโอกาสกลับขึ้นไป <coughs> อยู่ที่บ้านต่างจังหวัด นะครับก็ อยากจะทำการเกษตร นะฮะแล้วก็มีความโชคดีก็คือณเวลานั้นนะครับ ผมรู้จักผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับท่านก็รู้จักท่าน อาจารย์กลุ่มของอาจารย์ตรีนะครับกลุ่มของท่านอาจารย์ประวัติ นะครับ ทั้งกลุ่มของอาจารย์ตรีกลุ่มของอาจารย์ประวัตินะครับแล้วก็อาจารย์สอนรัฐ ผมจำนามสกุลท่านไม่ได้นะครับ ท่านมา ให้ความรู้ อยู่ที่โครงการหลวงนะครับ มาฟื้นฟูพวกองุ่นนะครับอยู่ที่โครงการสวนวางนะครับก็มีโอกาสได้ ไปพบไปเรียนรู้ไปดูงานที่ตรงนั้นนะครับอันนั้นคือจุดเริ่มต้นจริงๆนะครับแล้วก็ อาจารย์ก็ท่านก็บอกว่าถ้าอยากจะรู้เรื่องของผมหรือว่าอยากจะ ตอนนั้นยังไม่มีคำว่า PRM นะครับตอนนั้นยังไม่มีคำว่า PRM นะฮะมีแต่ว่าผมไปเห็นงานที่โครงการหลวงเนี่ยแล้วก็ มีการทำเปรียบเทียบระหว่างว่า ทำ แบบ PRM ผมใช้คำว่า PRM เลยนะฮะแต่จริงๆณเวลานั้นยังไม่มี PRM แต่เพื่อที่ทุกคนจะได้เข้าใจ ใช้แบบของอาจารย์ตรี PRM กับใช้แบบ ไม่ใช้นะครับอยู่ที่โครงการหลวงซึ่งมันเห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับ ก็เลยเกิดความประทับใจโดยเฉพาะเรื่องขององุ่นเนี่ยโอ้เป็นพวงระยะนะครับ นะฮะ ก็เลยว่าเอ๊ะทำยังไงเราจะได้ความรู้ตรงนี้ นะอาจารย์ก็บอกว่างั้นไปดูงานผมนะครับที่ผมมี อยู่ทั่วประเทศนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้ไปดูงานกับ ทางของอาจารย์ตรี นะฮะที่ท่าน ทำมาก่อนแล้วนะครับ ที่ นครปฐมที่หลายๆที่นะครับนะ จนกระทั่ง ติดตามท่านนะครับท่านติดตามท่านนะครับเพื่อที่เราอยากจะรู้นะครับอยู่เป็นปี2ปีครับแต่อาจารย์ก็ไม่ได้สนใจเราครับอาจารย์ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมคือใคร นะครับแต่ว่า เพียงแต่ว่า ผมไปดูงานท่านทุกที่จนกระทั่งท่านเห็นหน้าผมว่าเอ๊ะไปตรงนี้ก็เห็นไปตรงนั้นก็เห็นอะไรเงี้ย ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าผมไม่มีโอกาสได้เข้าใกล้ท่านมีแต่ ครับจนกระทั่งว่าท่านเห็นผมอยู่ตลอดนะครับ ก็เลยว่าโอเคงั้น ก็เลยมีโอกาส ได้ ติดตามท่านตั้งแต่ตอนนั้นนะครับนะครับ เพื่อจะได้ไม่ยาวไปนะครับแล้ว ณเวลานั้นนะครับ การเกิด PRM ณเวลานั้นนะครับ ก็คือ อาจารย์ไปสาธิตงานนะครับอยู่ที่จังหวัดน่าน นะครับอาจารย์ไปสาธิตงานอยู่ที่จังหวัดน่าน แล้วก็ มีเจ้าหน้าที่ นะครับธกส.นะครับไปเห็นงานของอาจารย์นะครับแล้วณเวลานั้นนะครับณเวลานั้นก็คือว่าสมัยนายกยิ่งลักษณ์มั้งนะครับที่มีการพักหนี้เกษตรกร นะครับ มีการพักหนี้เกษตรกรแล้วก็ ลูกค้าธกส.ที่ลงทะเบียนพักหนี้เนี่ย ก็เลยธกส.ต้องบังคับนะครับว่าให้ไป เรียนรู้นะครับในศูนย์เรียนรู้ต่างๆที่ทางธกส.เขาคัดเลือกนะครับ แล้วณเวลานั้นนะครับก็มีพื้นที่ของ รุ่นพี่ผมคนหนึ่งที่นำงานของอาจารย์ตรีของเราเนี่ยไปใช้แล้วก็เกิดผลชัดเจนจน สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับ ก็เลยศูนย์ตรงนั้นนะครับอยู่ที่อำเภอปัว ก็เลยต้องถูกคัดเลือกโดยธกส.ให้ ลูกค้าธกส.ที่พักหนี้เกษตรกรเนี่ยไปเรียนรู้ตรงนั้นนี่ครับ แล้ว อาจารย์ตรีก็เริ่มฝึกอบรมณเวลานั้นนะครับ ด้วยภาคบังคับพวกผมนี่แหละบังคับ <laughs> อาจารย์ไม่อยากเลยอาจารย์ไม่อยากเปิดตัวเลยครับนะครับแต่เนื่องจากว่าอาจารย์มองเห็น หน้าเกษตรกรแล้วเนี่ยอาจารย์ก็เลย ปฏิเสธไม่ได้ นะครับเพราะว่าอาจารย์มีเจตนาที่อยากจะช่วยเหลือ พี่น้องชาวบ้านอยู่แล้วโดยเฉพาะลูกค้าธกส.ก็คือ 100% ครับนะครับเป็นเกษตรกรแล้วก็ที่สำคัญมีภาระหนี้ผูกพัน นะครับจึงเป็นเหตุเริ่มต้นณเวลานั้นนะครับนะฮะก็เริ่ม เริ่มอบรมอย่างต่อเนื่องแต่เป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าการอบรมณเวลานั้นครับเป็นคนหมู่มากนะครับแล้วก็คนที่ถูก มาเกณฑ์มาอบรมเนี่ยก็คือถูกเหมือนกับถูกบังคับอะเนาะนะครับ มาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยรุ่นละ100คน200คนคิดดูครับนะครับ ต่ำสุดคือ50คนนะครับ ทำอยู่งั้น3เดือน5เดือน6เดือนครับนะครับ แล้วก็ คนเป็นถ้าจะนับทั้งจังหวัดน่านนะครับน่าจะประมาณ ผมไม่แน่ใจว่าไม่ต่ำกว่า 5,000 คนนะครับแต่ทีนี้ครับนะครับ พอทุกคนผ่านการอบรมณเวลานั้นนะครับ ก็เลย ท่านอาจารย์นะครับก็เลย มองว่าใครมีความสนใจที่สุด นะครับ หลังจากผ่านการอบรมนะครับอาจารย์ก็จะ ให้ติดตามคนคนนั้นตามไปถึงบ้านเลยครับอาจารย์ยังใช้หลักการเดิมตั้งแต่ วันนั้นจนถึงวันนี้ครับใครมีความสนใจอาจารย์จะตามนะครับไปให้ความรู้นะครับ เหมือนกับว่า จนกระทั่งว่าคนคนนั้นนะครับลูกศิษย์คนนั้นนะครับสามารถเลี้ยงตัวเองได้สามารถยืนด้วยขาตัวเองได้ นะครับคิดดูครับจาก 5,000 คนครับ มีแค่ไม่กี่คนครับไม่ถึง10คนด้วยซ้ำครับนะฮะ ที่ทำแบบ PRM เมื่อองค์ความรู้ของอาจารย์ตรีเป็นที่แพร่หลายอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับแล้วก็ บอก ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อาจารย์ก็ณเวลานั้นครับเป็นผมไม่แน่ใจว่า ท่านอาจารย์ประวัติท่านเสียชีวิตพอดีนะครับหลังจาก ระหว่างที่พวกเรามีการอบรมของธกสนะครับ ท่านอาจารย์ประวัติท่านป่วยเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ท่านเสียชีวิตนะครับ แล้วก็ คำคำหนึ่งที่ อาจารย์ประวัติได้ฝากกับท่านอาจารย์ตรีไว้ก็คือว่า อันนี้ ผมถ่ายทอดจากคำของท่านอาจารย์ตรี มานะครับคือว่า อย่าทิ้งชาวบ้านนะ ตรีอย่าทิ้งชาวบ้านนะ คำนี้คำเดียวครับ นะครับที่ท่านอาจารย์ตรี รับปากจากท่านอาจารย์ประวัตินะครับแล้วก็ท่านก็มุ่งมั่น นะครับทำจน ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้แต่จริงๆเนี่ยท่านทำมาก่อนแล้วแต่อันนี้ผมรวบรัดมาช่วงที่พวกผมแค่นั้นเอง นะครับอาจารย์ก็เลยทำอย่างมุ่งมั่นนะครับนะ จนกระทั่งว่า เกิดหน่วยงานท้องถิ่นนะครับในจังหวัดแพร่ในจังหวัดพะเยาในจังหวัด เชียงรายนะครับในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ5จังหวัดภาคเหนือนี่ครับ นะครับได้มีโอกาสได้นำพี่น้องเกษตรกรเข้ามาอบรมกับทางท่านอาจารย์นะครับ แล้วทีนี้ พวกผมในฐานะเป็นลูกศิษย์นะครับนะฮะก็เลยคิดกันว่าเอ๊ะ ในเมื่ออาจารย์มีองค์ความรู้แบบเนี้ยนะครับ แล้วอาจารย์ก็ไม่อยากจะเปิดตัวด้วยณเวลานั้นนะครับเพราะว่าการที่อาจารย์เปิดตัวเนี่ยอย่าลืมนะครับนะฮะ องค์ความรู้ของอาจารย์ตรีเราเนี่ย ไปขัดกับบริษัทปุ๋ยยาหลายบริษัท พวกเราก็เลยว่าอาจารย์ก็เลยบอกว่าผมไม่อยากเปิดตัว ถ้าเปิดตัวผมไม่รู้ว่าผมจะเป็นยังไงนะครับ พวกเราก็ในเมื่อรับรู้รับฟังงั้นเราก็อยากจะเป็นเกราะป้องกันให้กับท่านอาจารย์ แต่ในเมื่อองค์ความรู้อาจารย์นะครับ มันเป็นองค์ความรู้จริงๆ เราก็เลยเอ๊ะ ก็เลยมาลูกศิษย์ทุกคนก็เลยมารวมตัวกันว่าเราจะใช้ชื่อยังไงดีนะครับ ก็เลยคิดง่ายๆเลยครับ <laughs> นะครับ ในเมื่อท่านอาจารย์ประวัติตันบุญเอกนะครับ เป็นอาจารย์ของท่านอาจารย์ตรีเรา เราก็เลยเอาง่ายๆครับ ภาษาอังกฤษว่ายังไงที่เขียนว่าประวัติก็คือตัว P ขึ้นหน้าใช่ไหมครับ ก็เลยเอา P แล้วกันนะครับนะ แล้วก็ รัชยุทธล่ะครับ รัชยุทธก็ตัวภาษาอังกฤษขึ้นด้วย R นะครับ ก็เลยตั้งว่า R นะครับ รัฐที่ย่อมาจากรัชยุทธส่วน M นะครับ ก็ ย่อมาจากคำว่าโมเดล นะครับ ก็เลยใช้ M แทนนะครับ ก็เลยว่าก็เลยเริ่มว่า PR Model รูปแบบการทำการเกษตรแบบของอาจารย์ประวัติกับอาจารย์รัชยุทธ นี่คือคำว่าที่มาของ PR Model ครับนะครับ เพราะนั้นครับนะครับ เข้าเรื่องครับผม จริงๆแล้วนะครับ ผมกับอาจารย์สมชายนะครับ ถือว่าเป็นลูกศิษย์รุ่นแรกๆที่ติดตามท่านอาจารย์นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมจะถ่ายทอดวันนี้นะครับ หรือแบ่งปันให้กับพี่น้องเราในวันนี้ก็คือเป็นความรู้ที่ทางท่านอาจารย์ตรี นะครับ ถ่ายทอดแล้วก็ฝึกสอนพวกเรามานะครับ แล้วก็ผมสองคนก็นำไปสู่การปฏิบัตินะครับ แล้วก็สามารถเกิดผลจริงนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ ความรู้ต่างๆ ถ้าใครนะครับ มีความสนใจนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทั้งอาจารย์อาคม ต้องขอขอบคุณทั้งอาจารย์ดลวี ที่ทำรายการคุณภาพ ชีวิตดีที่บ้านฉันนะครับ ที่เก็บรวบรวมองค์ความรู้ที่เป็นคลิปถ่ายทอดของอาจารย์ตรีนะครับ ตรงนั้นแหละครับ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปดูแต่ละคลิปแต่ละคลิปแล้ว เอามาต่อกัน สไตล์การสอนของท่านอาจารย์ตรีเนี่ย ท่านจะสอนเป็นจิ๊กซอว์แบบนั้น สมัยผมก็เหมือนกันครับ เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ณเวลานั้นนะครับ มีผมกับท่านอาจารย์เนี่ย อาจารย์ให้โอกาสผมในการที่จะเป็นผู้ติดตาม ผมจะทำหน้าที่ในการบันทึก นะครับ ในการจดบันทึก ในการเตรียมงาน ในการ ติดต่อประสานงานนะครับ ให้อาจารย์ แล้วอาจารย์ท่านจะชอบขับรถเองนะครับ ซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าปัญหาสุขภาพของท่านอาจารย์นะครับ ณ เวลานี้น่าจะมาจากการที่ท่านขับรถเอง นะครับ แล้วก็ท่านขับรถแบบ แบบตรงเวลาเป๊ะนะครับพักน้อยมากไม่ยอมเสียเวลาเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวรีบไปนะครับอันนี้คือ ท่านจะมองงานเป็นหลักนะครับ แล้วก็ระหว่างเดินทางครับนะ ผมก็จะจดอาจารย์ท่านจะพรั่งพรูมากครับตอนที่ท่านขับรถเนี่ย ท่านจะพรั่งพรูมากเลยมีอะไรผมแต่ผมพักหลังผมจดไม่ทันครับผมลงทุนซื้อ ตัวอัดโซนี่ตัวหนึ่ง <laughs> ครับอาจารย์ดลวีครับนะครับ ตอนนั้นมันออกมาใหม่นะครับตัวละ 3,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ผมก็อัด นะทุกครั้งที่อาจารย์เดินทางไปผมก็เปิดแล้วก็ จดบันทึกไปด้วย นะครับ แล้วก็พอ กลางคืนเข้าที่พักนะครับผมกับอาจารย์ก็ต่างคนต่างพักอาจารย์ก็พักผ่อน ผมก็พักผ่อนแต่ว่าผมก็มานั่งแกะนะครับมานั่งแกะว่าวันนี้อาจารย์สอนเรื่องอะไรแล้วก็อาจารย์สั่งงานเรื่องอะไรพรุ่งนี้จะทำอะไรนะครับแล้วพรุ่งนี้เช้าผมก็ระหว่างที่อาจารย์ ดื่มกาแฟผมก็จะเอางานที่สรุปไปให้ท่านแล้วก็ท่านก็จะแจ้งท่านว่าพรุ่งนี้ทำอะไรไปที่ไหนอะไรเงี้ยก็จะทำอยู่อย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นที่ผมพูดอันเนี้ยผมหมายความว่า อยู่ในคลิปที่อาจารย์ดลวีออกทุกรายการ นะครับเหมือนกันเป๊ะเลยครับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านมีโอกาสลองไปดูแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับนะครับ